ประโยชน์ของงาดําที่คุณคาดไม่ถึงหลายคนถามหมอเฟินมาเยอะเลยว่างาดาเนี่ยมันมีประโยชน์นะเขารู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ยังไงหรอหมอเฟินลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมท่านเราไปดูในงานวิจัยล้วนๆเลยนะข้อแรกเขาพบว่าเวลาที่เรากินงาดาเนี่ยเราจะได้โปรโตีนค่อนข้างสูงเพราะงาดําขนาด1ช้อนโต๊ะเนี่ยให้โปรโตีนสูงถึง5กรัมซึ่งมันพอๆก,กับการที่คุณดื่มนมเกือบหนึ่งกล่องเลยนะข้อสองเขาพบว่าเวลาที่เรากินงา เป็นประจวันละ1ช้อนโต๊ะจะได้ผลในการช่วยลดความดันโลหิตสูงประมาณ6%ซใน1เดือนแรกและถ้ากินติดติดกันแบบนี้สเดือนจะช่วยลดไขมัน LDL หรือที่เราเรียกว่าไขามันเลวได้และลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ถึง10%ข้อ <c oughs> 3งาดำเนี่ยช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ <c oughs> เขาพบว่าไขามัน80%ที่อยู่ในงาดำ <c oughs> เป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีความสามารถในการใช้ไขมันสะสมจึงช่วยค คุณดึงไขมันสะสมออกมาใช้ได้ในคนที่กําลังลดความอ้วนอยู่และแถมทําให้คุณอิ่มนานได้ด้วยนะข้อ4แถมในงาดาเนี่ยมีแคลเซียมอยู่สูงในเวลาที่เรากินงาดําเข้าไปมันจะช่วยทําให้ใครก็ตามที่เป็นวัยทองเนี่ยลดโอกาสเกิดโรคกระดูกพุนได้หรือถ้าเป็นเด็กแล้วกินงาดําก็จะช่วยเพิ่มความสูงหรือช่วยให้มวลกระดูกของเขาเนี่ยหนานแน่นได้เร็วงาดำเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคน